ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ การประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ของนางสาวสุกัลยาปัญญามี ข้อมูลทั่วไป นางสาวสุกัลยาปัญญามี เกิดเมื่อวันที่ 31 พฤษภาคม พศ 2526 ภูมิลำเนา บ้านเลขที่ 160 หมู่ 19 บ้านขามเท่าพัฒนา ตำบลขามเท่าพัฒนา อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม ปัจจุบันอยู่บ้านเลขที่ 93/1 บ้านหนองหาน หมู่ 6 ตำบลหนองหาน อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี คติประจำใจ การทำงานจะสำเร็จหรือล้มเหลว ไม่ใช่เพราะคนอื่น แต่เพราะตัวเราเองเท่านั้น เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 9 มกราคม พศ 2563 ประวัติการศึกษา ระดับอุดมศึกษา คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ สาขาศิลปศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกภาษาอังกฤษ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม จังหวัดมหาสารคาม ระดับมัธยมศึกษา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-6 โรงเรียนกันทรวิชัย อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม ระดับประถมศึกษา โรงเรียนบ้านขามเท่าพัฒนา อำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคาม ประวัติการทำงาน 9 มกราคม พศ 2563 ถึงปัจจุบัน ครูผู้ช่วยโรงเรียนบ้านพลงาม 26 พฤษภาคม พศ 2557 ถึง 4 มกราคม พศ 2563 ครูพิเศษสอนวิทยาลัยเทคนิคกาญจนาภิเษกอุดรธานี 11 พฤษภาคม พศ 2555 ถึง 21 พฤษภาคม พศ 2557 ครูพิเศษสอนวิทยาลัยการอาชีพหนองหาน ปฏิบัติหน้าที่การสอน วิชาภาษาอังกฤษชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-3 วิชาภาษาอังกฤษชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 วิชาภาษาอังกฤษเพิ่มเติม ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4-6 กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี และกิจกรรมวันสุดสัปดาห์ การปฏิบัติตน ด้านที่ 1 วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าปฏิบัติตนเป็นผู้ถ่ายทอดความรู้ที่ดี สามารถพูดสื่อสารได้เหมาะสมกับกาลเทศะต่อผู้เรียน ทั้งการใช้ถ้อยคำ น้ำเสียง รวมทั้งกิริยาอาการต่างๆได้อย่างเหมาะสม สามารถถ่ายทอดความรู้ ความคิด ทัศนคติ ประสบการณ์ที่เป็นประโยชน์ต่อผู้เรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ การปฏิบัติตนเป็นผู้พูดและผู้ฟังที่ดี สามารถพูดสื่อสารได้อย่างเหมาะสมกับกาลเทศะต่อผู้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงาน ผู้ปกครอง และบุคคลอื่น ใช้ถ้อยคำน้ำเสียง รวมทั้งกิริยาอาการต่างๆได้อย่างเหมาะสม รวมถึงมีสัมมาคารวะในกิริยาอาการต่างๆ ข้าพเจ้ารักษาวินัยในการเป็นข้าราชการที่ดี ทั้งในและนอกเวลาราชการ ในด้านการครองตนเช่น การแต่งกาย การตรงต่อเวลา มาลงเวลาปฏิบัติงานก่อน 8 นาฬิกา การปฏิบัติหน้าที่ครูเวรประจำวัน ความประพฤติด้านการครองคนเช่น การดูแลเอาใจใส่นักเรียน มีความมุ่งมั่นในการสอน การครองงานเช่น รับผิดชอบงานที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถ ด้านที่ 2 คุณธรรมจริยธรรม ข้าพเจ้ายึดมั่นในหลักคำสอนของศาสนาที่ตนนับถือ เคารพสิทธิเสรีภาพ ยึดผลประโยชน์ส่วนรวม เคารพความคิดเห็นของผู้อื่น ตลอดจนเข้าร่วมกิจกรรมทางศาสนา ระลึกถึงคำสอนตามหลักศาสนา เพื่อนำหลักธรรมมาปฏิบัติให้เกิดผลในชีวิตประจำวัน และเข้าร่วมพิธีกรรมทางศาสนาอย่างสม่ำเสมอ ข้าพเจ้ามีจิตสำนึกที่ดีในการรู้จักหน้าที่ ความรับผิดชอบ เสียสละเพื่อประโยชน์ของส่วนรวม คอยช่วยเหลือผู้อื่นที่เดือดร้อนด้วยความเต็มใจ โดยไม่หวังผลตอบแทน เข้าใจผู้อื่น และรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น ยึดมั่นในด้านคุณธรรม จริยธรรม ตลอดจนร่วมมือในการแก้ไขปัญหาต่างๆ ด้านที่ 3 จรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีความมุ่งมั่นในการปรับตัวด้านบุคลิกภาพให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมและบริบท และเข้าร่วมกิจกรรมอบรมสัมมนา เช่น การอบรมเชิงปฏิบัติการ การยกระดับคุณภาพครูผู้สอนภาษาอังกฤษ ระดับประถมศึกษา ด้วยกระบวนการเรียนรู้แบบผู้เรียนสร้างความรู้ด้วยตนเอง หรือ Active Learning ติดตามข้อมูลข่าวสาร มุ่งมั่นตั้งใจในการปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย โดยคำนึงถึงผลประโยชน์ของผู้เรียนและส่วนรวมเป็นหลัก ศึกษาความรู้ด้านต่างๆ ผ่านสื่อทางโซเชียล ตลอดจนเข้าร่วมเครือข่ายทางวิชาชีพ โดยใช้ช่องทางต่างๆ อาทิเช่น Facebook LINE การอบรมออนไลน์ในช่วงปิดภาคเรียน ข้าพเจ้าออกแบบหน่วยการเรียนรู้ และแผนการจัดการเรียนรู้โดยเป็นเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีกระบวนการวัดและประเมินผลอย่างเป็นระบบ จัดการเรียนการสอนและกิจกรรม มีลักษณะ Active Learning เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนได้เรียนรู้อย่างเต็มความสามารถ ข้าพเจ้ามีความมุ่งมั่นในการเข้าร่วมกิจกรรม เพื่อพัฒนาตนเองด้านวิชาชีพอยู่เสมอ เช่น การเข้ารับการอบรม การใช้โปรแกรมประมวลผลข้อสอบปลายภาค ประจำปีการศึกษา 2562 ข้าพเจ้ามีความรักความศรัทธาในวิชาชีพครู พึงกระทำและปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีต่อศิษย์ทั้งทางตรงและทางอ้อม มีความมุ่งมั่นในการปฏิบัติหน้าที่และให้บริการทุกคน ทั้งนักเรียน ผู้ปกครอง และเพื่อนร่วมวิชาชีพอย่างเท่าเทียม ตลอดจนไม่สร้างความเสื่อมเสียให้แก่ทางราชการ ข้าพเจ้าสามารถควบคุมอารมณ์ของตนเองได้เป็นอย่างดี มีความสามารถในการทำงานภายใต้สภาวะความกดดัน และอดทนอดกลั้นต่อพฤติกรรมต่างๆของผู้เรียนในชั้นเรียน และใช้เหตุผลในการทำงานกับเพื่อนร่วมงาน รับฟังเหตุผลของเพื่อนร่วมงาน เป็นมิตรกับเพื่อนร่วมงานทุกคน ยิ้มแย้มแจ่มใส และสามัคคีเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ข้าพเจ้าพยายามศึกษาชีวิตความเป็นอยู่ของชุมชน เพื่อนำไปใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับท้องถิ่น สร้างค่านิยมที่ดีงาม ให้นักเรียนเห็นคุณค่าและความสำคัญของชุมชนที่ตนอาศัยอยู่ ด้านที่ 4 การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ดำเนินชีวิตโดยยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ประหยัดมัธยัสถ์และอบออม ไม่ติดอบายมุข และประยุกต์ใช้กับการเรียนการสอนอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้นักเรียนได้นำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน ด้านที่ 5 จิตวิญญาณและความเป็นครู ข้าพเจ้าปฏิบัติตามระเบียบ แบบแผน ข้อบังคับ ข้อกำหนดเพื่อให้งานบรรลุตามเป้าหมาย และวัตถุประสงค์อย่างมีประสิทธิภาพ โดยการมาปฏิบัติหน้าที่ตรงต่อเวลา เข้าสอนตรงเวลา แต่งกายถูกต้องเหมาะสมตามกาลเทศะ และบริบทของสถานศึกษา มีความรักความศรัทธาในวิชาชีพครู พึงกระทำและปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีต่อศิษย์ทั้งทางตรงและทางอ้อม มีความมุ่งมั่นในการปฏิบัติหน้าที่และให้บริการทุกคน ทั้งนักเรียนผู้ปกครอง และเพื่อนร่วมงาน สามารถเป็นที่พึ่งให้กับผู้เรียนได้ตลอดเวลาโดยไม่เลือกปฏิบัติ ด้านที่ 6 จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู ข้าพเจ้าปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณวิชาชีพครู โดยมีความรักศรัทธา และความซื่อสัตย์สุจริต รวมทั้งความรับผิดชอบต่อวิชาชีพ และเป็นสมาชิกที่ดีขององค์กร เพื่อรักษาชื่อเสียงของตนเองและองค์กร เช่น การปฏิบัติตนเหมาะสมกับความเป็นครู ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ศิษย์ สร้างเสริมความรู้ สร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อใช้ในการจัดการเรียนการสอนอย่างหลากหลาย ตามกิจกรรมต่างๆ เพื่อพัฒนาศักยภาพของนักเรียนอย่างเต็มความสามารถ ข้าพเจ้าปฏิบัติตนในการรักษาภาพลักษณ์ในวิชาชีพ เพื่อรักษาชื่อเสียงของตนเองและองค์กร เช่น การปฏิบัติตนเหมาะสมกับความเป็นครู ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ศิษย์ การแต่งกาย และตรงต่อเวลาในการปฏิบัติงาน ข้าพเจ้า รักษาชื่อเสียง เกียรติภูมิของความเป็นครู สถานศึกษา และหน่วยงานต้นสังกัด เข้าร่วมและสนับสนุนกิจกรรมที่องค์กรทางวิชาชีพจัดขึ้น เพื่อสร้างเครือข่าย และแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ระหว่างเพื่อนร่วมวิชาชีพ ไม่ละทิ้งหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย และมีความพร้อมที่จะปฏิบัติงานนั้นๆ ให้สำเร็จบรรลุตามเป้าหมายที่กำหนด การปฏิบัติงานด้านที่ 1 การจัดการเรียนการสอน ออกแบบการจัดการเรียนรู้ Active Learning ให้นักเรียนได้เรียนอย่างมีความสุข นักเรียนได้เรียนในสิ่งที่ตนสนใจ มีการนำเสนอนวัตกรรมที่ชวนให้สนใจ ใฝ่ค้นคว้าศึกษา ท้าทายให้แสดงความสามารถ และใช้ศักยภาพของตนอย่างเต็มที่ และมีปฏิสัมพันธ์ ระหว่างนักเรียน ครูผู้สอน และนักเรียนกับนักเรียน มีลักษณะเป็นกัลยาณมิตร ช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน มีกิจกรรมร่วมด้วยช่วยกัน ทำให้นักเรียนมีความสุขและสนุกกับการเรียน การปฏิบัติงานด้านที่ 2 การบริหารจัดการชั้นเรียน ออกแบบการจัดการเรียนรู้ Active Learning ให้นักเรียนได้เรียนอย่างมีความสุข นักเรียนได้เรียนในสิ่งที่ตนสนใจ มีการนำเสนอนวัตกรรมที่ชวนให้สนใจ ใฝ่ค้นคว้าศึกษา ท้าทายให้แสดงความสามารถ และใช้ศักยภาพของตนอย่างเต็มที่ และมีปฏิสัมพันธ์ ระหว่างนักเรียน ครูผู้สอน และนักเรียนกับนักเรียน มีลักษณะเป็นกัลยาณมิตร ช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน มีกิจกรรมร่วมด้วยช่วยกัน ทำให้นักเรียนมีความสุขและสนุกกับการเรียน การปฏิบัติงานด้านที่ 3 การพัฒนาตนเอง เข้าร่วมการประชุม การอบรมความรู้ที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาอยู่เสมอ เมื่อเสร็จสิ้นการจัดกิจกรรม ข้าพเจ้าทำการบันทึก และสรุปผลการเข้าร่วมกิจกรรม นำความรู้ที่ได้มาพัฒนาตนเองและผู้เรียน และรายงานผลให้ผู้บริหารรับทราบอยู่เสมอ การปฏิบัติงานด้านที่ 4 การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้ามีความเต็มใจที่จะให้ความช่วยเหลือเพื่อนร่วมงาน ชุมชน และบุคคลอื่นทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา การปฏิบัติงาน ด้านที่ 5 งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ข้าพเจ้าเข้าร่วมจัดกิจกรรมต่างๆ ในกิจการงานของสถานศึกษาด้วยความเต็มใจ และช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานอย่างเต็มความสามารถ การปฏิบัติงาน ด้านที่ 6 การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าดำเนินการสร้างและพัฒนาสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีทางการศึกษา และแหล่งเรียนรู้เพื่อนำไปใช้ในการจัดการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับธรรมชาติ และช่วงเวลาของผู้เรียน สอดคล้องกับเนื้อหาสาระ มาตรฐานการเรียนรู้ ตัวชี้วัด หรือผลการเรียนรู้ และจุดประสงค์การเรียนรู้ และเป็นแหล่งเรียนรู้สำหรับศึกษาค้นคว้าให้แก่นักเรียนอย่างสม่ำเสมอ ขอกราบขอบพระคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านที่ให้เกียรติมาประเมินในวันนี้ ขอขอบพระคุณค่ะ